เมืองดาวดวงฝ่ายประชาธิปไตยมันสามารถจะกลับมาเฟื่องฟูได้อีกไหมนะสามารถจะชนะได้ไหมเอาเอาตรงๆเนี่ยโดยอะไรโดยอะไร
ได้นะ ได้ ได้เราต้องรู้ว่าดวงเมืองกรุงเทพที่ตั้งประเทศเราตอนเนี้ยมันผูกไว้แบบนี้ใช่ป่ะ
อืมอืม
เราต้องผูกว่าดวงเมืองที่เป็นเมืองของคนประชาชนทั้งหมดในแผ่นดินเนี่ย
อืม
ที่เป็นชาวบ้านเนี่ยมันจะต้องวางในลัคนาราศีใดถึงให้มีผลกับประชาชนเพราะผมเคยบอกไว้เมื่อกี้แล้วไงว่าพระยาโหราธิบดีเคยบอกกับรัชกาลที่หนึ่งว่าเนี่ยฝ่าบาทดวงแบบนี้ราชวงศ์จะอยู่ดีแต่ชาวบ้านข้างล่างจะวุ่นวายเขาถึงเอาดวงราษฎรกับทหารมาปนกันอยู่ไงเห็นป่ะ
อืม อืม
ราษฎรกับทหารถึงวุ่นวายตลอด
อืมอืม
ไปดูดีๆนะมีคนพูดไว้ด้วยประโยคเนี้ยเอาดวงของราษฎรกับทหารมารวมกันเนี่ยเห็นป่ะมันถึงต้องมีการเกณฑ์ทหารอยู่ตลอดที่ผมเคยเล่าให้ฟังจำได้ป่ะ
อ๋อ
แล้วพระยาโหราธิบดีก็บอกว่ามีอีกดวงหนึ่งคือราษฎรบ้านเมืองจะเจริญแต่ราชวงศ์จะถอยลง
อืม
ทองด้วงก็ไม่ยอม
อืม
เขาถึงเอาดวงนี้แหละเดือนเมษาอันนี้แหละมาผูก
ครับแล้วก็
เพราะนั้นเห็นไหม
สังเกตเดือนเมษานี่บ้านเราไม่ไม่จะมีเหตุการณ์ร้ายๆตลอดเลยนี่พฤษภาทมิฬสังหารฆ่าเสื้อแดงก็เมษาพฤษภาเหมือนกันอืม
ถึง ถูก เมษาพฤษภาตุลาเพราะเขารู้ว่าเมษาพฤษภาตุลามันเป็นส่วนที่เอื้อกับดวงเมือง
อ๋อ
เขาเอาเหตุการณ์พวกนี้ไปสังเวยบับพลีบวงสรวงผีดวงเมืองไงไอ้ที่เราไหว้น้ำแดงคือไหว้ด้วยเลือด
อ๋ออ
สมัยโบราณมันใช้เลือด ปัจจุบันืมันก็ไหว้ด้วยน้ำแดงไง
ม อืม
เหตุการณ์พวกนี้เจ้าเขาเอาโหรเนี่ยมาดูไม่เห็นเลยอาจารย์อาจารย์เทพสาริกบุตรเขาก็ดูฝั่งเจ้าสุดท้าย <coughs> วิชาเข้าตัวเองคืออะไรรู้ป่ะป่วยเป็นเบาหวานต้องตัดขาเทพสาริกบุตรเนี่ย
อืม
เก่งขนาดหนักแต่สุดท้ายตัวเองก็แพ้ภัยตัวเองคืออะไรต้องตัดขาตัวเองเพราะป่วยเป็นเบาหวานวิชาเข้าตัว
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าอ่ะเมื่อกี้ที่น้าขุมทองบอกผมว่าเราจะวางดวงยังไงให้สู้กับเจ้าผมบอกแล้วไงว่าพระโหราธิบดีเคยดูไว้ว่าผูกแบบเนี้ยราษฎรชาวบ้านร้านตลาดแผ่นดินน่ะอยู่ดีมีสุขแต่ฝั่งเจ้าจะลำบากแต่ถ้าผูกว่าให้ฝั่งเจ้าเจริญอยู่ได้เป็นสุขเหยียบทุกคนไว้ข้างล่างทะเลาะวุ่นวายและเสวยผลประโยชน์จากการทะเลาะวุ่นวายฝั่งเจ้าข้างบนราชวงศ์จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหากินแบบนี้ไงเพราะนั้นเราต้องรู้ว่าใครจะแก้ดวงแบบนี้ได้
เออ อ๋อ อืม ครับ
ตอนเนี้ยโหราจารย์ในแผ่นดินปิดปากกันหมดรู้ไหม
นั่นแหละคือปัญหาเออ
เพราะมีลูกปืนไปรอเพราะมีลูกปืนไปรออยู่
อ๋อ
อาจจะเป็นลูกปืนที่ว่าข้าวเหนียวมะม่วงแบบกฤษศรีวลา
อืม
อยู่ดีๆโหนดังขับรถไปแล้วรถคว่ำ
อ๋อเอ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 อ
อ่
เออเออ
นี่นะนี่นะ
เออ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 
เห็นไหม
เออ
เพราะนั้นคนที่รู้วิชาโหราศาสตร์จริงๆมีอยู่เหมือนอย่างเป็นจริงๆอาจารย์
โหโหโทษครับโหราศาสตร์ก็เป็นส่วนหนึ่งในความมั่นคงของพวกมันใช่ไหมมันถืออย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม ใช่ ถูกเมื่อกี้ที่ผมถึงบอกไงว่า
อืม
จินซีฮ่องเต้อะพอรู้ว่าลูกชายเกิดนั่งจับยามสามตา
อืม
ปั๊บแล้วถึงตั้งชื่อลูกได้เห็นปะเจ้าข้างบนมันสอนวิชาพวกนี้ให้กับลูกหลานไว้หมด ไม่ให้ตกทอดไปถึงชาวบ้าน
อืม
เพราะจะรู้ทางเขาได้ ถ้าตกทอดแล้วออกมา ก็จะมีปัญหาว่าไปขันแข่งสู้กับเจ้ามันจะมีปัญหากับเขา เอาอย่างนี้ผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะ พระราชวังกรุงปักกิ่งเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่ง จูหยวนตางตั้งราชวงศ์หมิงได้เนี่ยรู้ไหมว่าความอำมหิตของแกคืออะไร เราเห็นในหนังจีนไหมที่เขาไปถ่ายที่วังต้องห้ามอ่ะจะมีพระที่นั่งอยู่องค์หนึ่งใหญ่ๆแล้วจะมีไอ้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 สะพานเป็นข้ามตรงคลองเล็กๆเหมือนท้องมังกรนั่นน่ะ
อืม อืมอืม
เห็นไหม
ครับ
พระที่นั่งองค์เนี้ยนะ เขาเรียกนักปราชญ์ที่เป็นโหราจารย์เข้าวังหมด แล้วเขาทำยังไงรู้ไหม
ครับ
ให้เขียนลอกตำราออกมาวิชาโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยทั้งหมดในแผ่นดินจีน เขียนออกมาทั้งหมดเลยนะ
อืม
เขียนเสร็จแล้วคัดลอกแล้วก็กลับหัวกลับหางแล้วส่งออกมา
อืม
โหราศาสตร์โหราจารย์เหล่านั้นเข้าไปรู้ว่าตัวเองตายเพราะฆ่าฝังหมกในวัง
อืม
นี่คือความเหี้ยมโหดอำมหิตของฝ่ายเจ้าเห็นปะ ขนาดของจีนสมัยโบราณยังมีเลยเห็นปะ
อืม
ทำแบบนี้แหละอ่ะ ตำราชุดเนี้ยส่งออกไปจากนอกวังแต่บนเป็นล่างล่างเป็นบนจากซ้ายเป็นขวาจากขวาเป็นซ้ายจากเฉียงบนมาเฉียงล่างจากเฉียงล่างมาเฉียงบนตรงกลางไม่ตรงกลางข้างบนไม่ข้างบน เพราะฉะนั้นไอ้วิชาโหราศาสตร์ที่ตกทอดอยู่ในประเทศไทยที่เป็นเป็นฝั่งจีนนะ แท้ๆเลยจะมีอยู่ที่ไต้หวัน
เหรอ
ถ้าใครอยากจะเรียนโหราศาสตร์จีนฮวงจุ้ยจีนคุณต้องไปเรียนที่ไต้หวัน
ว่าแผ่นดินใหญ่มันทำลายวัฒนธรรมไปหมดแล้วหรือเปล่า
อันนี้แหละ ถูกถูก
อืมมันไม่ให้เรื่องนี้เลยมันไม่เอาเลยเรื่องนี้มันไม่เอาเลยเออมันสั่งมันสั่งเผาตำรวจตำรามันสั่งเผาหมดเลยยุคสมัย
แผ่นดินใหญ่ทำลาย มันไม่เอาเลย ใช่
อ่ะนู่นนั่นแหละสมัยปฏิวัติจีนนู่นแหละอืม อืม
ใช่ คือทำลายทิ้งหมดเลยนะแล้วก็เหลือรอดก็ตกทอดมาที่ไต้หวันกับฮ่องกงแต่ฮ่องกงวิชาไม่แท้
อืมอืมอืม ก็ไปกับ ซุนเวิร์นไปกับซุนเวิร์นนี่ลงใต้ไปทางจีนเออไปไต้หวันใช่ป่ะเออไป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 กับยุคนั้นอืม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 ครับ
ถูก
อ่า
แล้วแล้วไอ้เนี่ยนะผมเล่าเป็นความรู้เสริมเล็กๆน้อยๆนะจะมีวัดอยู่แห่งหนึ่งในไต้หวันนะ
ครับ
ไอ้ยันโปยกวยที่แปะกันตามหน้าบ้านคนไทยเราที่มีเชื้อสายจีนที่เป็นลูกโปยกวยเหมือนกับตัวปลาเงิน ตัวปลาเงินปลาทองที่บนเห็นไหม
อืม
ไอ้ตัวนั้นน่ะนะ มันจะมีโปยกวยแบบหนึ่งซึ่งมันจะเป็นยันที่มีฤทธิ์สูงมากจะอยู่ที่ไต้หวันด้วยในวัดเนี้ยแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาจะทำไว้สองอันคู่กันไว้ใน
อืม อืม
ในโบสถ์ของวัด พุทธฝ่ายมหายาน
อืม
แล้วติดเอาไว้
อืม
เพราะนั้นวิชาแท้ๆอ่ะใครมูเตลูแล้วอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ฝ่ายจีนแล้วเป็นของแท้อยู่ก็จงไปประเทศไต้หวัน
อื มครับครับ
แต่ทุกวันนี้ที่ฮ่องกงไม่แท้แล้วนะวิชาไม่ได้ผล
อืม
อันนี้ผมบอกไว้เลย อันนี้บอกไว้เลยว่าที่ฮ่องกงถ้าใครไปเรียนรู้เลยว่าวิชาได้ไม่ครบแล้วก็ไม่แท้ด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคนฮ่องกงเนี่ยเขามูเตลูหนักพอๆคนไทยนะ มันจะมีอยู่ตึกอยู่อันนึงที่เขาบอกว่ารัฐบาลจีนไปสร้างแล้วไปขวางทางมังกรลงเล่นน้ำทะเลหน้าอ่าวฮ่องกงเห็นป่ะจนต้องรื้อออกแล้วสร้างใหม่อ่ะ เห็นไหมนี่เขามูเตลูขนาดนั้นเลยนะ ฮ่องกงอ่ะ
อ
โอ้โหื
ม
บ้านเราก็ไม่ธรรมดา
ครับครับ
บ้านเราเนี่ยก็ไม่ธรรมดา
อ๋อ อืม
เล่นไสยศาสตร์เล่นเล่นเดชก็หนักกันอยู่ล่ะเห็นไหมหลวงพ่อสมหวังอะ
พี่น้องก็ถามมาอีกครับคุณไทยประดับครับว่า
ว่า
ถ้าเราจะมูเตลูเนี่ยถ้าทำจากที่บ้านเนี่ย ทำทำได้ไหมถ้าทำได้ทำได้โดยอะไร
ถ้าทำจากที่บ้านเนี่ยนะถ้าเรารู้วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากผู้นั้นและเรามีรูปลักษณ์ของเขาอะ
เนี่ยเรา เราเรารู้เนี่ยเรารู้วันเดือนปีเกิดไอ้วชิราลงกรณ์เนี่ยเราทำพิธีที่บ้านนะเอารูปมันมาทำอะไรได้มั่ง
ทำพิธีสะกดฝังดวง
โอ้สะกดวิญญาณวชิราลงกรณ์นะฮะสะกดดวงสะกดดวงวชิราลงกรณ์พี่น้องฟังสายมูอ่าทำยังไงฮะอ่าท่านปุโรหิตครับอืม
ใช่ นะ แล้ว ก็คือต้องหาหาผมไอ้ตรงนี้ผมไม่เก่งนะ
อืมอืม
แต่ว่าพอรู้ดวงรู้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเขียนแล้วสะกด
อืม
แล้วมีรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยรูปถ่ายเนี่ยเอามาม้วนแล้วสะกดแล้วก็หาฝังลงไปต้องหาคนที่มีวิชาแล้วทำ
เออ เออ เออไปจ้างหมอเขมรมาได้ไหม
หาคนที่มีวิชา หมอเขมรที่ดีๆเก่งๆมีเยอะนะแถวแถวสุรินทร์น่ะ
เออ เออเออ
เยอะนะเก่งๆอะเยอะอันนี้ผมบอกเลยนะแถวสุรินทร์เนี่ยคนเล่นของทางนู้นอะ
เออ
วิชาสะกดดวงฝังดวงเยอะใช้ยาสั่งสะกดนี่แหละ
เออ แม้กระทั่งผมเคยได้ยินแม้กระทั่งอ่าชาวอะไรนะชาวมอร์แกนที่ว่าเป็น
ใช้ยาสั่งสะกด
ไม่ไม่มีอ่าไม่มีที่มาที่ไปเนี่ยเขาก็ยังถือถือเรื่องนี้กันอยู่นะไอ้พวกชาวมอร์แกนไอ้ชาว พ้นทะเลไอ้พวกที่ ตอนที่โดนซินมุงซินามินะชาวมอร์แกนเขาก็ถือเรื่องนี้อ่า
ถือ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 
เออเออเออ
เอาง่ายๆแม้แต่คนเมืองเหนือเชียงใหม่อ่ะ ขุนหลวงวิลังคะลบแพ้พระนางจามเทวีอ่ะ เอาใบพลูเสียบ เสียบหีเข้าไปอ่ะแล้วเอาให้กินอ่ะเห็นไหม
ใช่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  และมันถึงเป็นตำนานไงคนทางเหนือเนี่ยเวลาจะเขาจะกินใบพลูไงเขาจะเด็ดปลายมันทิ้ง
นี่ไงเห็นไหม
เออเขาจะเด็ดปลายแมงใบพลูทิ้งแล้วก็เพื่ออะไรเนี่ยไอ้หลวงมาลังกะเนี่ยมันก็ว่าเอาอันแม่จามปเทวีเนี่ยเอาใบปูจิหีเออเป็นว่าถ้าคนเมืองมันว่านะเออแล้วเขากินก็เลยแพ้เอออันนี้ผมได้ยินมาคนเฒ่าคนแก่ทางเหนือเขาเล่ากันมาอันนี้ได้ยินได้ยินอืม
เด็ดปลายมันทิ้งใช่ ใช่ แล้ว แล้วแล้วอย่างนี้นะไม่ใช่ใบพลูใบพลูสอดเข้าไปอย่างเดียวนะ
เออ
ทำเป็นมงคลมงกุฎแล้วเอาไปให้ใส่แต่เปล่าหรอกมงกุฎนั่นน่ะใส่ขนมงขนหมอยใส่อะไรลงไปแล้วก็มีเอาผ้ากางเกงนงกางเกงในพับทำเป็นทรงจีบแบบมงกุฎหุ้มหัวเลย ครอบไปเลยมีเพชรพลอยติดแต่ข้างในมีมงมีหมอยมีประจำดงประจำเดือนแล้วก็ไปครอบหัวพอพุ่งสะเน่ามาสะเน่าตกเลย
เออ เออเออเออ อืม
ไม่ตกถึงกลางเมืองหอยสังของ
อืมอืม อืม
พระนางจามเทวีหอยสังลำพูนเห็นไหม
ครับ
เออนี่ไง
<laughs> เออเนี่ย
เพราะฉะนั้นไอ้พวกหาพวกนี้นะถ้าจะเล่นให้มันต่ำๆนะ
อืม
น้องๆคนไหนเนี่ยที่ดวงแข็งๆแรงๆเนี่ยน้องๆบรรดาสาวๆแล้วเนี่ย
อืม
นะก็อาจจะเอาประจำเดือนของดีป้ายและส่งเข้าไป
อืม
ให้มันกิน
อ๋อ
บางคนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาทำยังไงรู้ไหม
อืม
น้องผู้หญิงสวยๆเนี่ยบางคนทำงานในออฟฟิศอยากจะสะกดเจ้านายเนี่ย
โอ้
แล้วรู้อย่างหนึ่งไว้เลยนะคนในกรุงเทพเนี่ยเป็นเป็นคนร้อยพ่อพันแม่ต่างจังหวัดที่มาอยู่กันเนี่ยทำงานกันเนี่ย หารู้ไหมเขาเล่นของกันแทบจะทุกคนเลยนะ
เหรอ
บางคนรู้ว่าเจ้านาย
เออเออ
ชอบกินอย่างนี้ไอ้รุ่นพี่เราคนนี้หล่อไหมรวยไหม ชอบเขาไหมทำไงดีวะ
จับเลยหาทางไงจะจับเออเออ
เขามีคาถาสะกดตรงของดี
อืม
และเอาแก้วหรืออะไรไปครอบแล้วก็ว่าคาถาสะกด
อืม
ลงไปแล้วก็ใส่น้ำไปให้กิน เรียบร้อย
อืมอืม นะไอ้วชิราลงกรณ์มึงระวังให้ดีนะมึงไปรับเงินเวลาแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบกับพระสงฆ์นิกรไอ้เหี้ยมึงระวังแบงค์ ชุบเลือดนะเว้ยเหี้ยมึงจับนี่มึงแพ้เลยนะไอ้ห่านี่ขู่มันขู่มันนะฮะ
ใช่
มึงระวังให้ดีนะไอ้ห่าเออ
แล้ว แล้วตัวเขาเองอ่ะตัวเขาเองเขาสักเสกเรื่องยันในตัวเขาเยอะอย่างที่ผมเคยเล่าอ่ะ
อืม เออนะเอาประจำเดือนน่ะเอาทาแบงค์น่ะแล้วยื่นให้มันน่ะเออ
เอาง่ายๆนะ แม้แต่ว่าในในรั้วในวังอ่ะ ที่ที่อาหารการกินเขาอ่ะเขาอาจจะเจือของต่ำของสกปรกใส่ลงไป บางคนก็ใช้วิธีว่าอ๋อดึงขนหมอยสักเส้นหนึ่งวนวนในอาหารให้มันกินแล้วก็ว่าคาถากำกับสะกดลงไป
อืม อืม
แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
เรียบร้อยแล้วกินเข้าไปก็เจ๊งแล้ว นะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้วิชาสะกดดวงเนี่ยนะ
อืม อืม
เออเดี๋ยวนี้ก็มีคนเอามาเผยแพร่ใน YouTube ในอะไรเยอะแยะแต่ที่แน่ๆถ้าอยากทำจริงๆต้องไปฝั่งทางสุรินทร์เขมร มีเยอะและพวกนี้วิชาถึงจริง
อืมอืม
แต่มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเขาจะถือว่า ดวงที่จะสะกดถ้าคนคนนี้เป็นดวงพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเป็นดวงแรง
อืม
ต้องใช้ครูอาคมแรงๆล้อมกัน้เป็นสิบสองคนเลยแล้วสะกดลงไป
โอ อืม อย่างอีก้อยนี่อีก้อยนี่เล่นของแน่นอนเลยใช่ไหมเดี๋ยวเอาเอา
แล้วต้องเอา เล่นของพวกนี้เขาเล่นของโถ
อ๋อ
ไม่เห็นเหรอเขา ดูหน้าดูตาเขาดิ
เออ
เห็นไหม
เออ
ไอ้วันที่ที่ที่นั่งนั่งเสลี่ยงรอบเมืองกรุงเทพเห็นไหมที่ว่าขึ้นขึ้นคลองเป็นกษัตริย์
ไอ้กล้ามากเก่งมากเออเออเออวันวันวัน
จำได้ป่ะ
วันสถาปนาของมันนะเออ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 
ไอ้วันขึ้นคลองลาดอะนะเออสถาปนาหน้าตาไม่มีราศีเชียว
เออนะเออ
ดำปีเลย
ยิ่งไอ้กล้ามากกล่าวมากคอมพอไหมอันนั้นยิ่งหมดราศีไปเลยนะครับนั่นโดนของอีก้อยเต็มเต็มนะครับถึงบอกไงหน้าหน้า
เห็นไหม ใช่ ใช่
หน้ามันเหมือนโดนของในในทางไสยเวทถ้าคนเชื่อนะนะแต่สำหรับผมวินิจฉัยแล้วมันเป็นโรคซางหีนะฮะเออเออครับ
แล้วแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อ้าว แล้วแล้วอย่างหนึ่งวันนั้นถ้าจำไม่ผิดเห็นไหมจะมีท้องฟ้าพระอาทิตย์ทรงกลดวงใหญ่มาก
อืม
วันนั้นน่ะวันที่เขาขึ้นคลองลาดน่ะทรงกลดก็ไม่ได้ว่าดีนะ
เหรอเออ
เออทรงกลดวงใหญ่ไม่ใช่ว่าดีนะ
เออ เออ
มีแต่ความพิบัติชิบหายไม่เห็นแล้วเกิดปัญหาโรคระบาดเข้ามาสารพัดสารเพ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเหอะ
อืม
เผลอๆจะมีหึ่มๆกลางเมืองอย่างที่ผมวันนั้นถามผมว่าเศรษฐกิจ กับกลางเมืองจะเกิดอะไรขึ้น
เออครับ
ผมยังเคยบอกเลยว่าอาจจะเกิดลุกเป็นไฟก็ได้
อืม เงื่อนไขโดยอะไรครับ มันมันน่าจะมีเออมันน่าจะมีแบบให้เราแบบเอะใจหน่อยเฮ้ยเออใช่ป่ะ
เงื่อนไขเหรอ สำหรับผมนะ สำหรับผมนะเศรษฐกิจก็ไม่ขยับ
เออ
เมืองก็นิ่งตายสนิทจะทำอะไรก็ทำไม่ได้
อืม อืม
เอาล่ะเดี๋ยวค่อยดูเถอะ คนเริ่มไม่มีกินหางานไม่ได้ตกงานใช่ป่ะ
อืม อืม อืมอืม
เราเลยรู้ว่าปัจจัยเนี้ยมันจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คนออกมาอั้นจนถึงที่สุดแล้วมันจะ พุขึ้นมาได้
อืมอืม
ถ้าว่ารัฐบาลยังบีบคนไปเรื่อยๆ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 เนี่ยคอยดูนะ แต่ก็ไม่แน่มันอาจจะใช้วิธีเปิดว่าอะเข้าออกค้าขายอย่างนี้ได้บ้างแต่อย่างที่บอกอะ ทั่วโลกเขาจะไม่ซื้อของจากประเทศไทยเลย
อืมอืม
เพราะเขารู้วีรกรรมบ้านเรามันเป็นอย่างนี้
อืมอืม ครับ
ผู้นำประเทศก็มาแบบไม่สมสง่า ใช่ป่ะ
ถูก
เจ้าแผ่นดินก็มีปัญหา เอาอะไรมาเทียบ
ถูกต้อง
พอปัญหาอย่างนี้สุกงอมมากขึ้นปัจจัยมันงอมได้เต็มที่มากขึ้น ทำไมจะเกิดปัญหาแบบ แบบอย่างที่เสื้อแดงล้อมเมืองกรุงเทพอย่างนั้นไม่ได้ล่ะ
อืม
หรืออย่างที่เคยที่ผมเคยเล่าว่าตรงสี่แยกอเมริกันเคยโดนระเบิดจำได้ไหมเพราะไอ้เรื่องเรือมายาเกสนั่นน่ะ
เออราชประสงค์ราชประสงค์ราชประสงค์เออเออเออ
นั่นแหละ หรืออย่างไอ้ตุลาหนึ่งหกหนึ่งเก้ายังคนออกเฮออกไปได้ขนาดนั้นน่ะ ปัจจัยอย่างนั้นยังเคยเกิดมาแล้วเลย
อืม อืม
และสไตร์แรงงานประจำวันในช่วงตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเห็นไหมพวกโรงแรมดุสิตธานีพนักงานก็สไตร์โรงแรมสยามคอนติเนนตัล
เออ
ก็สไตร์เสร็จมาถึงปุ๊บ ไอ้คนงานโรงงานก็สไตร์ชาวนาก็สไตร์
เนี่ย แต่ยุคนี้มันไม่เกิดอ่ะไอ้เหี้ยยุคนี้ไม่ไม่เกิดยอมเกิดกลัวโดนตกงานนี่ไม่มีจะกินมั่งมันเงื่อนไขมันเต็มไปหมดไงคนที่มันแบบนะใช่ป่ะ
สไตร์จนสุดขีด ปัจ ไอ้ปัจจัยส่วนนี้มันไม่สุกงอมขึ้นมาเต็มที่
อืมครับใช่ใช่ใช่
ถ้าเราจะใช้วิธีว่าไปแหย่ให้คนสุกงอมก็ไม่ใช่วิธีการที่เราจะทำเพราะเท่ากับเราเสี้ยมเขาควายพี่น้องเราให้ออกไปเจ็บตัว
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ต้องการ ผมก็รู้ว่าในในในหมู่ที่เราคุยกันเนี่ยนะ ทำได้ เจ้ายังทำเลยเห็นป่ะอย่างที่ผมบอกเปิดเพลงไอ้หนักแผ่นดิน
ใช่ใช่ใช่ เออ
และแบบไอ้สันติลุนเพร้องเพลงอะไรนะ
เปรี้ยงเปรี้ยง
วิญญาณปูจะร้องไอ้ลูกหลานจังไรนั่นแหละ
<laughs> จันไรเออ
โอ้โห ผมยังเคยฟังเด็กๆเออฟังมันสะใจดีพอโตมารู้ความจริงไม่สะใจดิเทปคาสเซ็ตหมดนั้นผมถีบทิ้งไปเลยนะ
มันจันไรมาตั้งแต่รุ่นมึงแล้วไอ้เหี้ยนะมันมาพูดวิญญาณปู่ไอ้ชิบหายไอ้จันไรมาตั้งแต่ไอ้สัตว์ด้วงแล้วไอ้เหี้ยอืม
เออ แล้วแล้วผมถามหน่อยดิ เนี่ยบ้านเราที่เกิดความวุ่นวายมาเนี่ย เพราะอะไร
อืม
เพราะหนึ่ง อเมริกาก็เป็นตัวตั้งตัวตีมาตลอด
อืมอืม
ที่ทำให้เกิดปัญหาครั้งนั้นมา
อืม ครับ
แล้วมึงเคยกลับมานั่งนึกบ้างไหมว่าเนี่ยประเทศเล็กๆประเทศกาลาบุรีเนี่ย
อืม
นะ
ครับ
กาลาฮิดลบุรีเนี่ย สมานเสียงเรียกนะกาลามหิดลแล้วก็บุรีนะ
<laughs>
มึงเคยมึงเคยมึงเคยคิดบ้างไหมว่าไอ้กาลา กาลาฮิดลบุรีเนี่ยแม่งจะไปยังไงต่อ
กลาหิดล โอ้โหท่านปุโรหิต
กาลาฮิดลบุรี
<laughs> ตั้งชื่อเออ
นะ
เออ
เออ หรือเป็นกาลาโพไซดอนตรงแถวแถวรัชดาอโศก เขายังเจ๊งเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
ตายห่าไม่ได้เอากาลานักมวยไปถ่วงแล้วก็แม่งต่อยมวยโบราณนะเว้ย ไอ้เหี้ยประเทศพังหมด
<laughs> เออครับครับ
แล้วมึงสร้างพรอปกันดาแบบนี้ขึ้นมาตลอด
อืม
ประเทศมึงเองก็ไสยศาสตร์ที่มึงทำผูกดวงจนประเทศมึงยิ่งใหญ่มึงก็ใช้หลักเดียวกันอย่างที่มึงทำกับประเทศกูนี่แหละ
ครับครับอืม
เห็นไหม ปัจจัยภายนอกสุกงอมตัวเองเสวยผลอยู่คนเดียว รู้เขาเท่าทันเขาการอะไรที่ดีรู้เท่าทันเขาแต่อย่าไปหลงไหลใฝ่ปลื้มซะทุกอย่าง
อืมอืมอืม
ก็จะกลายเป็นเหยื่อเขาเห็นไหม
อืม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 
เป็นเหยื่อด้วยอะไรโอ้โห
อืม
คนนี้วิเศษคนนั้นวิเศษเอาง่ายๆเนี่ยอวิชาโหราศาสตร์เนี่ยอะยกตัวอย่างอย่างเหมือนเนี่ยอหิงสกะ
อืม
เกิดมาปุ๊บอาวงอาวุธในท้องในโรงเก็บเครื่องสรรพวุธของพระเจ้าแผ่นดินสะเทือนไปหมด พราหมณ์ปุโรหิตมาบอกโอ้ฝ่าบาทบุคคลผู้นี้เกิดมาวันหน้าจะต้องเป็นมหาโจรล้มแผ่นดินได้เลยบอก
อืม
อย่าเลยเด็กเขาเพิ่งเกิดเขายังไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักหน่อยนึงเราจะไปทำลายชีวิตเขาได้ยังไง
อ่า อ่า
ก็ตั้งชื่อเขาว่าอหิงสกะเถิดเป็นผู้ไม่มีเหตุไม่มีภัย
อืม
ก็คือองคุลีมาเนี่ย
อืม
สุดท้ายไปเจออาจารย์เหี้ยๆนี่ไงก็เหมือนกับไอ้พวกเหี้ยพวกเนี้ย เสี้ยมคนจนกลายว่าฆ่าคนเกือบจะฆ่าแม่ตัวเอง
อืม
แล้วเป็นยังไงไปเจอองค์พุทธพระพุทธเจ้า ท่านก็เทศโปรดสอนผมถึงบอกไงเห็นไหมโหราศาสตร์ว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่สุดท้ายก็เป็นรองพุทธศาสตร์ ให้เราเนี่ยสร้างความดีเถอะอ่ะพรุ่งนี้ไปไหว้พระสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่ขอไปในทางให้ดีนะ ขอไปในทางให้ดี
ครับผม อืมครับผม
ให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายเรา
อืม อืมครับ
นะ ผมบอกให้เลยนะ ครูบาอาจารย์ยังพูดเลยบอกว่าให้สวดมนต์ไหว้พระทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ขอขมาขออโหสิกรรมพ่อแม่ ก็ยากที่จะหลุดพ้น
อืม อ๋อ
ก่อนจะไป กราบเท้าพ่อแม่หรือเอาผ้านุ่งพ่อแม่มาเช็ดหน้าเช็ดตาอาบล้างหัวก็ยังดี
อืม อย่างน้องแซมเนี่ยพ่อแม่ไม่มีแล้วทำยังไงเนี่ย
เอา ก็ จุดธูปจุดเทียน ขอระลึกถึงพ่อถึงแม่ที่มีอยู่ในตัวนี่ไง
<laughs> มันยังไม่รู้เลยพ่อแม่มันเป็นใครเนี่ย <laughs> น่าสงสารไง
เอ้า นี่
เออ
ครึ่งหนึ่งพ่อแม่เขาก็อยู่กับตัวเขาแหละเขาจะไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาเป็นใครก็ช่างแต่ในตัวเขามีพ่อมีแม่อยู่ที่ให้ชีวิตมา
เออเออเออ อ๋อเออครับครับ
มีชีวิตมาวันนี้ได้ก็ขอให้เราออกไปสู้นะเขาได้
อืมอืม
นี่เราอธิษฐานดี
ครับครับอืม
อธิษฐานดีคิดไปในทางดี
อืม
ส่วนคนที่มีพ่อมีแม่ก็ขอพรเขา
อืม
นะ ว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรหรือจะไปคิดอ่านอะไรขอให้สำเร็จก้าวหน้าทุกประการ
อืม
นะขอพร
ครับ ครับผม
นี่เราต้องเอาอย่างดีเข้าไปสู้
อืม ครับ
นะและถ้าจะไปเล่าเรียนเขียนอ่านหรือจะไปใช้ในทางไสยศาสตร์หรือพุทธศาสตร์สู้เขาก็สู้ชนะหมดเลย
ครับ
เราไปเราไม่ต้องไปกลัวผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกเนี้ยลูกหลานออกไปไปไปเนี่ยไปมูเตลูกันเนี่ย
อืม
ไอ้พวกหานี่จะทำอะไรหรือเปล่า
ก็
เป็นห่วงเป็นห่วง
เขาเป็นห่วงอ่ะก็ทำเป็นห่วงก็ก็มีอะไรจะเตือนไหมต้องต้องระวังอะไรไหมน้องต้องระวังอะไรไหมนอกจากระวังตำรวจอย่างเดียวแล้วต้องระวังอะไรอีกอืม
ก็
อืม
ก็ ของพระของเจ้าไป
โอ้นะครับ
นะ สวดมนต์ไหว้พระให้ดี
อ่า อ่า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 